เมื่อวันอังคารที่ 30 กันยายน 2568 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ส่งมอบถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ให้แก่โรงเรียนทุ่งกุลาพิทยาคม ตำบลทุ่งกุลา อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ โครงการก่อสร้างถนนดังกล่าว ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากมูลนิธิรักเมืองไทย และดำเนินการโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 เพื่ออำนวยความสะดวกด้านการเดินทาง เพิ่มความปลอดภัยให้กับครู นักเรียน และประชาชนในพื้นที่ ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญ ในการยกระดับคุณภาพชีวิต และสนับสนุนการศึกษาในท้องถิ่น นอกจากนี้หน่วยยังได้มอบอุปกรณ์กีฬา และไอศกรีม เพื่อสร้างรอยยิ้ม เติมเต็มกำลังใจ และส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพแข็งแรง ควบคู่กับการเรียนรู้ สร้างบรรยากาศแห่งความสุข และความอบอุ่นภายในโรงเรียน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 พัฒนาควบคู่ความมั่นคง เพื่อประชาชนอย่างแท้จริง ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สิบเอกธนาชัยพรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จากสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54
ในนามของโรงเรียนทุ่งกุลาพิทยาคมนะครับ คณะครูและนักเรียนนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณมูลนิธิรักเมืองไทยนะครับ โดยหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ 54 ที่มาสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กให้กับโรงเรียนทุ่งกุลาพิทยาคมในปีนี้ เป็นประโยชน์สูงสุดต่อคณะครูและนักเรียน ซึ่งในอดีตถนนสายนี้เป็นสายที่น้ำท่วมขัง แล้วก็การสัญจรค่อนข้างลำบาก โรงเรียนเองต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็หวังว่านะครับลูกๆของเรานะครับจะได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ แล้วก็ในอนาคตหวังว่าเราคงจะยังเป็นหน่วยงานที่เชื่อมโยงช่วยเหลือเกื้อกูลกันอีกตลอดไปครับ ขอบคุณครับ